นี่ไงอุทยาน 3 โล แก่งเจ็ดแคว
เลี้ยวขวา ขับต่อไปอีก 10 กิโลเมตร
สวัสดีครับ พบกับ V Camping Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นทริปแบบยาวๆ 11 วันของเราเลยครับ จุดหมายของเราคืออำเภอปัวจังหวัดน่าน
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
แต่การยิงยาว 700 กว่ากิโลมันเหนื่อยเกินไป การมองหาอุทยานแห่งชาติสักแห่ง เพื่อจอดนอน เก็บตราสแตมป์และท่องเที่ยวจึงเริ่มขึ้น
ทาง
อ๋อตามเขื่อนข้างล่างขึ้น
โอ้เงียบสุดๆพอแล้ว
และผมเลือกที่นี่ อุทยานแห่งชาติแควน้อย หรือในชื่อเดิมวนอุทยานแก่งเจ็ดแคว
สวัสดีค่ะ จะมากางเต็นท์ค่ะ
3ครับ มีคนกลางไหมครับที่นี่ อ๋อ
อ๋อ
แล้วจ่ายชำระอะไรตรงไหนครับ ไปชำระข้างบนเลย
อ๋อคนละคน
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อุทยานนี่ ทางเข้าอุทยานนี่ นี่ไงดูเดินต้นไม้เขาเป็นอย่างนั้นทาง น่ะ ต้นไม้เขียนต้นไม้บน อืม ป้ายใหม่เลยเนี่ย เล็กๆแล้ว
เออมันเห็นว่าป้ายใหม่จริง
อืม
อ๋อ นี่เขียนบอกด้วยว่าไม่มีถังขยะลอย
ค่ะ แต่เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อนะเขาเป็นแบบมองไม่ถูกแล้ว แหม เรียกน้ำแขวน เขาเป็นน้ำแบบเป็นน้ำแควไหน นี่เรามีตรงนี้เลยนะ
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหม
กีฬาให้เล่นว่ามุดมุดมุดเลย
เนี่ย ไอเราไปรีสอร์ทอะ adventure เนี่ยเขามีการ
ไหน ไหนกลางเถอะ
อ๋อไม่ใช่ธงเหรอ
ตายแล้วเลยตรงนี้
อยากออกไปด้วยโอ้โหเสือใหญ่มากเลย
มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติแควน้อย ก็ หลังจากอ่านป้ายนี้ดูถึงได้ทราบครับว่า เดิม ใช้ชื่อว่าแก่งเจ็ดแควครับ เป็นวนอุทยาน แล้วก็ ภายหลังก็มา ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งชาติครับ เงียบสงบสุดๆ จน ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ไม่เคยเห็นอุทยานแห่งชาติที่ไหน เงียบสงบขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมง 39 นาทีครับ ของวัน พฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2024 ไม่มี นักท่องเที่ยว มาเที่ยวหรือกางเต็นท์เลยแม้แต่ หลังเดียวครับ ถ้าคืนนี้กางก็ มากกว่า 99% น่าจะเหมาลานครับเนี่ย พาเดินดูวิวนะครับ แต่วิวก็ถือว่า โอเคอยู่ เป็นวิวเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน หญ้าก็แห้ง มากเพราะว่า อยู่ในช่วงหน้าหนาวครับ ฝนไม่ตกมา นานพอสมควรแล้ว ก็ คงต้องกางเต็นท์ที่นี่ตามเดิมเลยครับ ตามแผนเดิมที่ตั้งใจไว้ เพราะว่า ตั้งใจไว้อยู่ก่อนละ จะขับรถแบบม้วนเดียวยาวๆถึงน่านเลยก็ ไกลเกินไปครับเหนื่อย ก็เลยต้องหาอุทยานแห่งชาติสักแห่ง เพื่อ กางเต็นท์พักผ่อนก่อนครับ แล้วค่อยเดินทางกันต่อในวันพรุ่งนี้ จะได้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไป แล้วก็สแตมป์ ตาอุทยานด้วยเลยครับ
ของเล่นนะคะ
ที่นี่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์มีคนกางบ้างไหมครับ
มีค่ะปกติวันธรรมดาก็จะมีเรื่อยๆแต่ว่าจะเยอะช่วงวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ก็คือมีนักท่องเที่ยวมากางพอสมควร
ใช่ค่ะแต่
อ๋อ
จะมาช่วงเนี้ยค่ะเยอะเพราะว่าอากาศมันดีเพราะว่าหน้าร้อนที่นี่ร้อนมากค่ะ
อ๋อ ครับ ก็เที่ยวกันช่วงหน้าหนาวนี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่วันธรรมดาจะ ไม่ค่อยมีเลย
ก็
อย่างวันนี้จะเหมาลานไหมครับเนี่ยท่านอาจารย์
มีบ้าง น่าจะเหมาอยู่ค่ะแต่ต้องรอลุ้นตอนเย็นค่ะเพราะว่าช่วงนี้ชอบมาตอนเย็นกัน
อ๋อครับ
เมื่อวานก็มีอยู่ประมาณ2กรุ๊ปค่ะที่มา
อ๋อครับแล้วมันไปที่ เขาเรียกอะไรนะสันเขื่อนมีไหมครับ
สันเขื่อนต้องออกไปที่ตรงตัวเขื่อนค่ะเมื่อก่อนอะเดินไปได้แต่พอดีว่าทางเขื่อนเขาปิดอยู่ก็
ได้มาแล้วครับ ตราสแตมป์ของอุทยานแห่งชาติแควน้อย อย่างน้อยคืนนี้ก็ไม่ได้เหมาลานแล้วครับ มีหมาสองตัว มาอยู่เป็นเพื่อน เนี่ยหางกุดเนี่ย กินแอปเปิลด้วยนะหมาตัวเนี้ย อ๋อ ผมปีเฉย ใช่นี่มาโอเคนะ 5 โมงกว่าแล้ว เราไปรีวิวลานกันครับ สิ่งแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือว่าที่นี่ไม่มีอาหารขายนะครับ แล้วก็ระยะทางประมาณ 30-50 กิโลเมตรก่อนถึงอุทยาน ผมก็แทบไม่เห็นร้านขายอาหารเลยครับ สองข้างทางเป็นป่าหญ้าซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจำเป็นมากๆที่จะต้องทานข้าวให้เรียบร้อย รวมไปถึงเตรียมเสบียง อาหาร เครื่องดื่มต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนถึงตัวอุทยานนะครับ ไม่งั้นมีปัญหาแน่ๆครับ ตรงนี้มีชื่อว่าลานชมดาวนะครับ ดูแล้วน่าจะเห็นดาวได้ชัดอยู่ครับคืนนี้ เพราะว่าเป็นลานโล่งๆครับ ไม่มีต้นไม้ที่จะบังลานใหญ่อยู่ครับตอนที่มาถึงประมาณบ่ายๆ แดดค่อนข้างร้อนอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เย็นสบายแล้วครับ บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยครับ หลังจากแดดร่มลมตก ลานใหญ่ครับ กางได้เยอะเลยครับตรงนี้จะเป็นวิวเขื่อนของที่นี่นะครับ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายมากๆครับ สวยทีเดียว สวยครับใช้ได้เลย ห้องน้ำสำหรับ รถเข็นวีลแชร์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำชายกับหญิงครับ ก็ ห้องน้ำถือว่า ใหญ่แล้วก็ สะอาดอยู่ครับ จุดเด่นของที่นี่คงจะเป็นเรื่องของ ฐานปฏิบัติการพวกนี้ครับ มีกิจกรรมสำหรับพวกลูกเสือเข้าค่ายอะไรเงี้ยครับ ดูแล้วน่าจะสนุกทีเดียว มีฐานเยอะเลยครับ เขียนว่ากายกรรม กวงเจานะครับ เป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับ ฐานมันๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยดูแล้ว <laughs> สนุกครับ กิจกรรม น่าสนุกทีเดียวครับ กิจกรรมของที่นี่ ชื่อด่านว่าสวรรค์คนเป็นครับ กระดึบกระดึบ ฐานนี้ชื่อว่าคอมมานโดคู่ครับ ฐานแต่ละฐานดู สนุกสนุกน่าดูเลยครับเนี่ย น่าจะสนุกครับ ฐานนี้ชื่อว่าสไปเดอร์แมนครับ ศาลาชมวิวครับ มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยครับ มีปลั๊กไฟให้ใช้ เยอะเลยครับ ทุกศาลาเลย แคมเปอร์ชอบแน่ๆครับแบบนี้ มีร้านขายเครื่องดื่มนะครับ แต่ วันนี้ไม่เห็นเปิดนะครับ ไม่แน่ใจว่า เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะหรือเปล่า แต่บอกว่าไม่มีน้ำแข็งนะครับ แต่มี น้ำร้อน ให้บริการฟรีครับ เจ้าที่แจ้งว่าใช้ได้เลยครับ ถ้าจะชงมาม่าชงชากาแฟ เยี่ยมเลยครับ ไม่ต้อง ต้มน้ำให้เปลืองแก๊สครับ
เดี๋ยวทำงาน ว่าไงคะ
ครับผม กลับแล้วครับ ไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการกันต่อครับ ลากันไปด้วยวิวและบรรยากาศของเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ ออกจากอุทยานแล้วเลี้ยวขวาขึ้นมาแค่ประมาณกิโลเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ